จองด่วนบินตรงสู่มณฑลซานซีมองโกเลียใน เที่ยวครบ แปด วัน เจ็ด คืนที่นั่งมีจำนวนจำกัดโปรแกรมท่องเที่ยวเส้นทางสายประวัติศาสตร์พร้อมนอนกระโจมชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางบรรยากาศของทุ่งหญ้าศิลามูเหลิน
กับ พร้อม
วันแรกเริ่มต้นกันที่บินตรงสู่เมืองต้าถงในมณฑลซานซีมองโกเลียใน จากนั้นพาทุกท่านไปเดินเล่นกันที่ถนนโบราณต้าถง ชมอาคารไม้แบบจีนสุดคลาสสิก วันที่สองเดินทางสู่หนึ่งในมรดกโลกที่นี่คือถ้ำหินหวินกัง เป็นถ้ำพุทธศิลป์ที่แกะสลักเข้าไปในหน้าผากว่า
เป็น
หนึ่งพันห้าร้อย ปี จากนั้นมุ่งหน้าสู่เมืองโฮฮอตไปเยี่ยมชมวัดต้าเจาวัดที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวมองโกเลียในเช้าวันที่สามเราจะพาทุกท่านเดินทางสู่ธรรมชาติกันที่ทุ่งหญ้าศิลามุเหลินชมทุ่งหญ้าและพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงที่สวยที่สุดคือเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม
ปี เช้า ชม พร้อม
ชมโชว์ขี่ม้าที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชนเผ่ามองโกแบบดั้งเดิมชมการแสดงพื้นเมืองสุดตระการตาของชาวมองโก
และ
และในคืนนี้เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแปลกใหม่การนอนชมดาวที่กระโจมมองโกแบบทันสมัย
และ ด้วย
พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะ วันที่สี่
ค่ะ
ออกเดินทางสู่ทะเลทรายเสียงซาวาน เนินทรายที่ทอดยาวสุดสายกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่คือการขี่อูฐบนเนินทราย
ตา
พร้อมถ่ายภาพสวยๆกับฉากหลังเป็นหน้าผาสูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร วันที่ ห้า เริ่มต้นด้วยการเดินทางไปยังจัตุรัสเจงกิสข่าน ที่นี่ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของชาวมองโกแห่งเมืองออดอสค่ะและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือการชมแสงสีน้ำพุดนตรีอู้หลุนมู่หลุนที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยค่ะที่
ค่ะ ค่ะ วัน
หก เดินทางกลับสู่เมืองโฮฮอตนำทุกท่านไปสักการะกันที่วัดอู่ท่าซือ หรือเรียกกันว่าวัดห้าเจดีย์อันโด่งดังที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบทิเบตที่
หรือ วัน
เจ็ด เราจะพาทุกท่านไปที่วัดโบราณที่สร้างขึ้นบนหน้าผาสูงชัน ที่นี่คือวัดเฉวียนคงสือหรืออารามลอยฟ้า หนึ่งในสิ่งก่อสร้างทางพุทธศาสนาที่น่าทึ่งที่สุดในเมืองจีนเลยค่ะ
หนึ่ง
และวันสุดท้ายปิดทริปด้วยการเยี่ยมชมวัดหัวเหยียนต้าถงที่ตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม ก่อนกลับพาทุกท่านไปชมกำแพงเก้ามังกร เป็นกำแพงที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศจีน เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปมองโกเลียใน แปด วัน เจ็ด คืนเรียกได้ว่าจัดเต็มสถานที่ท่องเที่ยวทุกไฮไลท์ของมองโกเลียในเลยค่ะ
เรียก
และสำหรับใครที่กำลังมองหาทริปใหม่ๆ
ค่ะ
อย่าลืมนึกถึง Panda Holiday นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลยนะคะโลกจะกว้างทางจะไกล
โลก
Panda ใส่ใจดูแล